สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีกันค่ะ บอนสีต้นนี้ชื่อว่า ทับทิมอันดามันนะคะ ดูใบนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเขานะคะ เขาสวยงามน่ารักน่าปลูกอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ พื้นใบของเขานะคะจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็กระดูกใบจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็รอบๆสะดือใบแล้วก็กระดูกใบจะเป็นสีชมพูกระจายอยู่กลางใบเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามเด่นเป็นสง่าอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลำต้นกันเลยนะคะ ลำต้นของเขานะคะจะมีสีเขียวนะคะ ก้านยาวนะคะ ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยค่ะ และกำลังแทงหน่อนะคะ และก็มีลูกออกมาแล้วค่ะ สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ ลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ ลูกของเขาช่วงยังไม่กัดใบนะคะ สียังไม่กัดใบนะคะ จะเป็นสีขาวนวลๆนะคะ อยู่ตรงกระดูกใบนะคะ และตรงสะดือใบนะคะ เมื่อเขากัดใบแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะสวยวาวงามเลยนะคะ สะดือและกระดูกใบจะสวยมากค่ะ จะเป็นสีชมพูอยู่กลางใบเลยค่ะ เด่นเป็นสง่าเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นใบของเขาไหมคะ ใบของเขาใบใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เขียวเข้มคล้ายกับสีน้ำทะเลนะคะ ทะเลลึกก็คือที่มาของชื่อของเขาเลยค่ะ ก็คือทับทิมอันดามันนะคะ และสีชมพูที่อยู่ตรงกลางใบก็กระจายใหญ่มากนะคะ เกือบเต็มใบนะคะ นี่เลยค่ะ ก็คือที่มาของชื่อเขาอีกส่วนหนึ่งเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทับทิมอันดามันสวยถูกใจกันบ้างไหมคะ ถ้าใครชอบสะสมบอนสีนะคะ ลองหามาปลูกกันดูนะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าปลูกด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ คลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ